สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะไปพี่น้องเดินทางไปด้วยกัน ไปกับพ่อมาต่อยนะคะลุงมิ
มาต่อไหม
น้องมาต่อยนะคะ วันนี้เราจะไปเลาะกันเนาะ ไม่รู้จะถึงไหนแหละพี่น้องเอ้ย
ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกันค่ำเราก็กลับเนาะ
ใช่
เอฟ ซี มาเดากันนะคะมาลุ้นกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างเนาะ วันนี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย ก็อยู่เหินบ่
นอนคูโคโล
อืม
นอนคุลุคุโลอยู่นะ
<laughs> ไม่เก็บกระโปะยางเลยเนาะ
เอายากรีดล่ะ
เจ้าหน้าที่ ใบแก่นี่ก็กินนะ ปกติมันเริ่มกินได้แล้ว
พอกรีดแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาไว้นานหรอกโอ้ไม่กรีดได้ยังไงฝนมันไม่ตกใส่ไหม ต้องรอฝนก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์หนึ่งก็ กรีด ทุ่งนาก็แห้งแล้งนะไม่มีแม้แต่หญ้าเขียวนะ วันนี้ธุระของเราก็มีสองอย่างนะคะพี่น้อง สองสามอย่างเนาะ ก็ นะ รับเงินมันนี่แกมนะคะจากคุณแม่สุมาลีเนาะที่แจ้งไปเมื่อวานนะ แล้วก็ ไปซื้อเสื่อน้ำมันนะคะจากพี่มีนาคนไกลนะ และเราก็จะไปเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งคนเนาะ ที่ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะคาดไม่ถึง เดินทางไปด้วยกันเลยพี่น้องไปพร้อมๆกันขึ้นรถไปด้วยกันเลยเนาะ ขี้ตมก็โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กนะล้างรถ แต่ กระจกยังไงนี่อยู่ในสกปรกอยู่เนี่ย
พอดูดีพอดูดี
พอไปได้
ดอกอย่างมันหล่นลงซื่อมันเป็นน้ำ
มันเป็นเหมือนน้ำหวานนี่เลย
อ่าน้ำหวานมัน
เขาทำอะไรตรงนี้ โอ้โอ้ระวังรถเด้อหัวหลายจ้ะ ทั้งรถส่งของนะ จอดเรียงรายกันเต็มเลย
นี่นั่นจอดชื่อมาก็จอดทิ้งไว้เนาะ
อืมไม่ได้ทำงานเนาะ
ให้เขาเข้าไป
ไม่มีที่จอดเลยครับแคบ เอาสมมุติว่าเรามาจอดบ้านยายเอาจะจอดตรงไหนนะ แคบก็ปานนั้นทางโค้งก็ปานนี้ เห็นไหมนี่ นี่นะคะบ้านยายพี่น้องนี่ ไม่มีแม้แต่ที่จอด โอ้รถตู้ใครนี่
ตู้ยาคู
รถตู้ยาคู
ยาคู <laughs>
ยาคูลนมเปรี้ยว
หรือเราจะ ไปดูเหล็กไหมพ่อ
โอ้ยเหล็กยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเนาะเราเพิ่งโทรไปเนาะเขาบอกว่าสิ้นเดือนนะคะ
โทรไปอีกก็ได้ โทรไปถามอีก ดีมันเข้า
จะได้ไปเลือกเลยบ่
ใช่
ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะถามมาเข้ามา ช่างพงหักค่าเหล็กหรือยังอ่ะตอบชัดๆอืมเหลือแต่ยังไม่ไปซื้อใช่ไหม
หักแล้วครับ ใช่ รอเหล็กเข้าอยู่ครับ
เราหักค่าเหล็กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟซี
ครับ
ก็เหลือแต่จะไปซื้อใหม่นะพี่น้องนะ รอเหล็กเข้าโรงงานก่อน
รวมทั้งหมดนั่นแหละทั้งทั้งเหล็กทั้งอะไรนะ
มันอยู่ที่สี่หมื่นแปดใช่ไหม
บ้าน บ้านของแม่เปาน่ะสี่หมื่นแปด
อืม
ทั้งบ้านทั้งห้องน้ำน่ะ หักเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณเนาะ คุณ
สำหรับความห่วงใยเนาะ
ใช่
นะคะ ที่บางท่านบอกกลัวเราลืมหักค่าเหล็กนะ ที่ยืมเหล็กเราไปนะ
เออ
เราหักเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเอฟ ซี ก็หวังดีเนาะ แบบว่า
ก็ขอบคุณนะคะ
กลัวกลัวใช้งบของเรามา
อืมเพราะว่ามันเป็นของส่วนตัวเราเนาะ
ใช่
แต่ก็ก็กลัวเราหลุบนะนะ อ่ะ เข้าสู่เขตกกอกพี่น้อง ใกล้จะถึงร้านค้า ในอดีตแล้วนี่ต้นตะขบเรา
อืม
โอ้เป็นร่มแล้วเนาะ
ร้านค้าในตำนาน
อืม
ร้อนเนาะ
เออแดดร้อนจริงๆนะ
เดินทางไปด้วยกันนะครับ พี่น้องทุกท่าน
ใบไม้ก็แห้งเหี่ยวเนาะไม่เขียวขจีเหมือนฤดูฝนเนาะ มีแต่ใบยางเนาะที่เขียวเนาะ
ใช่ ก็ให้น้องอยู่บ้าน
อืม จะบูม บูม
บุมใหญ่
อ๋อคงจะดัดแปลงรถไถเนาะติดปีกว่ะ ยังไม่ติดหรอกเนาะ
ไม่ติดซ่อม เปลี่ยนสิ้นใหม่
ทำโน่นนี่นั่นก่อนเนาะ
แปลงร่าง
แปลงร่างอ่าให้มันสวยงาม รอเรา นี่เห็นไหมไอ้บ้านกกอกเขาก็ออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วนี่พอเห็นไหม
อืม
นี่นะคะ เอฟ ซี
อยู่ข้างนอกมัน อันนี้นี้
โอ้ยมันสะดวกสบาย
มันไม่คับแคบ
ก็ มันก็ขาดแต่น้ำกับน้ำเนาะ ใช่ไหมเอาไปอยู่ข้างนอก
ใช่
โอ้มันเขาก็เหี่ยวได้น่ะนะ
เอาไปขายที่ไหนโรงแป้งวะนี่
เออ บ้านมะนาวเขาก็ซื้อเนาะถ้าขุดไปขายตอนนี้ วัวควายไว้เลี้ยงไม่รู้ให้มันกินอะไรเนาะมีแต่หญ้าแห้งนะคะ
อืม
เอฟ ซี
นี่มันเขาเออ
ตายหมด
อืม ไม่รู้ปลูกทำไม ปลูกแล้วให้มันตาย
เขาไม่ได้อยากให้มันตายได้แล้วเนาะมาต่อยเนาะ โอ้เราคือไม่เอาเตาถังแก๊สไปเติมล่ะนี่
อ้าวลืม
โอ้มาต่อยทำไมไม่พูด
เอาคนก็ลืม
มาถึงนี่แล้วจะถึงวัดกวนบุญแล้วคิดได้
กลับไปเอาไหม
แม่ก็รอฝากพ่อเก๋วันศุกร์เอา
ไม่ไม่ ขี้เกียจกลับแล้ว วันนี้ถนนว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครจะสัญจรไปมานะมาเส้นกกตุมกกอกเนาะบ้านกวนบุญนะ เข้าในเมืองสกลนครเด้อวันนี้ วันอังคารหมอมาต่อย
อืมใช่
วางที่ไหนรถสวนมาอยู่
โอ้ก็แค่คันเดียวเนาะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาลุ้นกันนะ ว่า จะไปเซอร์ไพรส์ใครที่เราไปที่ที่สามเนาะ ที่เราจะไปนะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ